รายการสู้กับภัยในช่วงที่ 2 เรายังคงอยู่กันที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ ที่เรามาติดตามดูโครงการพัฒนาส้วมสาธารณะตามแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่วัดฉลองเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวภูเก็ต ซึ่งมีทางนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติมากันที่นี่เป็นจำนวนมากค่ะ
วัดฉลอง หรือชื่อที่เรียกเป็นทางการก็คือวัดชัยธาราม เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองที่มีชื่อเสียงของจังหวัดภูเก็ต ถ้าใครมาที่ภูเก็ตก็ต้องแวะมานมัสการหลวงพ่อแช่ม แห่งวัดฉลอง เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองค่ะ วัดชื่อดังแห่งนี้เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ทำให้วัดแห่งนี้มีประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เข้ามานมัสการหลวงพ่อแช่ม และชื่นชมความงดงามของวัดแห่งนี้อย่างไม่ขาดสาย เมื่อเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดภูเก็ต สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือเรื่องของห้องน้ำค่ะ ที่ต้องมีการเตรียมพร้อมรองรับกับผู้คนจำนวนมากที่มาที่วัดแห่งนี้ในแต่ละวัน ทีมงานสู้กับภัยไปสำรวจห้องน้ำของวัดแห่งนี้ก็พบว่า เป็นห้องน้ำที่สะอาดพร้อมต้อนรับผู้มาเยือน คุณชัยวัฒน์ชัชเวช ไวยาวัจกรของวัดฉลองบอกกับเราว่า ในช่วงเวลาปกติ ห้องน้ำที่นี่มีเพียงพอต่อความต้องการของผู้มาเยือน แต่ช่วงเทศกาลก็อาจจะมีขลุกขลักไปบ้าง เนื่องจากมีนักท่องเที่ยวและประชาชนจำนวนมากมาที่วัดแห่งนี้ค่ะ แต่สิ่งที่คุณชัยวัฒน์ก็อยากฝากไปถึงคนที่มาใช้ห้องน้ำของวัดแห่งนี้ เมื่อวัดมีห้องน้ำที่สะอาดสวยงามไว้คอยให้บริการ ก็อยากให้ผู้ที่มาใช้บริการห้องน้ำที่วัดแห่งนี้ เป็นอีกแรงที่ช่วยดูแลเรื่องความสะอาดค่ะ
คุณชัยวัฒน์คะอย่างที่วัดฉลองเรียกว่าเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของภูเก็ตนะคะนักท่องเที่ยวก็มาทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ
ใช่ครับ
เรื่องของส้วมห้องน้ำที่นี่ค่ะ
ใช่
มีเพียงพอไหมคะ
ห้องน้ำพูดขึ้นมาแล้วถ้าธรรมดาเพียงพอแต่ว่าถ้าเวลาเทศกาลหรือคนเข้ามาเยอะๆก็ไม่เพียงพอหรอกแต่ว่าถ้าไม่ใช่ ช่วงประเพณีต่างๆหรือกิจกรรมศาสนาพอแต่ว่าถ้าคนเข้ามาเยอะๆไม่พอนะครับ
ค่ะ และ ค่ะแล้วห้องน้ำที่มีอยู่ตอนนี้ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั่งยองหรือว่านั่งห้อยขา
มีทั้งสองอย่างมีทั้งคนพิการด้วยผู้สูงอายุด้วยมีพร้อมครับมีพร้อม มีพร้อมทุกรูปแบบนะครับเพราะว่าเราต้องเตรียมเกี่ยวกับอาเซียนปี58ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ห้องน้ำเนี่ยที่ทางวัดที่ท่านไปดูอยู่นั้นเป็นห้องน้ำของปูนซีเมนต์ไทยของมาบริจาคเราก็ทุบของเก่าแล้วก็บริจาคของใหม่แล้วจากนั้นทางวัด ก็จะจ้างคนงานเนี่ยคนงานของวัดสลับเปลี่ยนกันไปเลยจะบอกว่าบริการ24ชั่วโมงเลยก็ว่าได้เพราะที่นี่เปิด24ชั่วโมงครับเพราะว่าฝรั่งนี้มีลักษณะว่ากลางวันฝรั่งจะนอนแต่กลางคืนฝรั่งจะมาสักการะกลางวัน ส่วนฝรั่งนี้ที่มาเนี่ยผมว่านะครับ ทุกชาติทุกภาษาถ้ามาเยี่ยมภูเก็ตเขาบอกว่าถ้าไม่ถึงวัดฉลองแล้วก็ไม่ถึงภูเก็ต
อืมค่ะ
เพราะว่าสาเหตุที่แบบนี้เพราะการท่องเที่ยวเป็นผู้สนับสนุนโปรโมทนะพอการท่องเที่ยวโปรโมทแล้วที่เมื่อไม่กี่วันนี้เองทางมหาวิทยาลัยของจุฬาลงกรณ์ก็ลงมาบอกว่าที่ทางวัดนี้แหละฝรั่งเขาบอกว่าเขามาเที่ยวภูเก็ตแล้วก็มาที่นี่เพราะฉะนั้นคนฝรั่งจะเยอะแต่ไปชาติไหนแล้วถ้ามาภูเก็ตแล้วมาที่นี่แน่นอนนะครับ
ค่ะ เรียกว่าความสะอาดก็ต้องมีการดูแล24 ชั่วโมงเลยใช่ไหมคะ
ต้องเลย24 ชั่วโมงเลยนะครับรู้เฉพาะนะแต่ละชาติแต่ละศาสนานะบางทีการใช้ห้องน้ำนี่ไม่เหมือนกันเลยนะเราอย่าว่าชาติไหนกันเลยนะบางชาติก็โอ้เวลาไปแล้ว เจ็บเพราะว่าแต่บางชาติก็ดีนะเพราะนั้นก็ต้องเข้าใจแหละเพราะว่านานาชาติก็บอกแล้วนานาชาติมันก็ต้อง ห้องน้ำต้องมีการปรับปรุง
อืม
ทุกอาทิตย์ก็ว่าได้
ค่ะ
ครับเพราะว่าคนมันหลายชาติหลายภาษาก็ต้องเข้าใจนะครับหลายชาติหลายภาษา
คือเหมือนห้องน้ำอาจจะมองเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆแต่จริงๆแล้วเป็นเรื่องใหญ่มาก
เป็นเรื่องใหญ่มากนะครับเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะแต่ละชาติในการใช้ห้องน้ำก็ไม่เหมือนกันดีแล้วไม่ใช่ว่าแต่ต่างชาติแม้แต่ประเทศไทยเราเองพอมาจากต่างจังหวัดแต่ละจังหวัดก็ไม่เหมือนกันแม้แต่ภูเก็ตเราเอง
จริงๆ นอกจากจะทางวัดจะมีการดูแลต่างๆแล้วอะค่ะอยากให้คุณชัยวัฒน์ฝากไปถึงคนไทยเองที่เข้ามาตามสถานที่ต่างๆถึงวินัยในการใช้ห้องน้ำด้วย
คือว่า คนไทยเราเองนะเราก็จะควรจะทำตัวอย่างให้ต่างชาติดูบ้างว่าการที่จะเข้ามาห้องน้ำเราก็ต้องดูว่าห้องน้ำเนี่ยเขาทำเพื่อให้เราบริการเราใช่ไหมแต่ว่าบางทีโอ้โหบางอย่างเนี่ยแต่บางอย่างเราก็เห็นใจเพราะว่าบ้านเขาไม่มีอ่ะเขาบอกว่าที่บ้านเขาไม่มีไม่เคยเห็นมาถึงก็บิดบ้างแกะดูบ้างอะไรอยู่บ้างบางทีถ้าเป็นของที่ระลึกที่ตั้งไว้ในห้องน้ำก็เอาไปเลย นี่แหละก็เป็นเรื่องที่บางทีก็พูดยาก
ก็อยากให้คุณชัยวัฒน์แนะนำเหมือนกับคนที่มาใช้ห้องน้ำมากค่ะโดยเฉพาะคนไทยที่ดูรายการอยู่อย่างนี้เขาถึงวิธีการวัฒนธรรมในการใช้ห้องน้ำมากกว่า
คือว่าธรรมดานี่ห้องน้ำเนี่ยกติกาแบบแผนต่างๆเขาก็เขียนไว้แล้วแต่คนเรานะครับไม่ใช่ว่าแม้กระทั่งบางผมบางทีก็ไม่ได้อ่านหรอกไปถึงเข้าไปก็แบบไทยๆทำใจชอบผมว่าห้องน้ำเนี่ยน่าที่จะเราก็คงจะช่วยกันรักษาโดยเฉพาะความสะอาดถ้าเราทำเราฐานะที่เราเป็นเจ้าของประเทศเจ้าของเมืองกับเจ้าของบ้านถ้าเราช่วยทำความสะอาดทางชาติเขาเห็นเข้าเขาก็ช่วย
ข้อมูลจากปี 2553 พบว่า พฤติกรรมการขับถ่ายของคนไทย นิยมใช้ส้วมนั่งยองถึงร้อยละ 86 ในขณะที่ส้วมนั่งราบมีเพียงร้อยละ 10.1 และมีบ้านที่ใช้ส้วมนั่งยอง และส้วมนั่งราบร้อยละ 3.1 ส่วนข้อมูลเมื่อปี 2554 ผลการดำเนินงานพัฒนาส้วมสาธารณะไทยพบว่าบ้านเรามีส้วมสาธารณะที่สะอาดเพียงพอปลอดภัยเพียงร้อยละ 5.47 ไม่บรรลุตามเป้าประสงค์ที่ตั้งไว้คือร้อยละ 60 และผลสำรวจเมื่อเดือนธันวาคม 2555 ก็พบว่าประชาชนร้อยละ 67.1 ต้องการให้ส้วมสาธารณะมีโถส้วมนั่งราบ โดย 3 อันดับสถานที่ที่ประชาชนเลือกใช้บริการมากที่สุด คือปั๊มน้ำมัน แหล่งท่องเที่ยว และสถานีขนส่งทางบกและทางอากาศ การใช้ส้วมนั่งยองนานๆ ผลกระทบที่เกิดขึ้น อาจก่อให้เกิดการเสื่อมของข้อเข่าเมื่อสูงอายุ เพราะเวลาขับถ่ายแบบนั่งยองๆ นอกจากจะทำให้ผิวข้อเข่าเสียดสีกันมากแล้ว ยังทำให้เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงขาถูกกดทับ เลือดจะไปเลี้ยงขาได้ไม่ดี ทำให้ขาชา หรือมีอาการอ่อนแรงหน้ามืด อาจหกล้มศีรษะฟาดพื้นห้องส้วม จนอาจทำให้เป็นอัมพาตพิการหรือเสียชีวิตได้ค่ะ
ท่านอธิบดีคะเรื่องของส้วมอะค่ะ เริ่มจากส้วมนั่งยองกับส้วมห้อยขา
ครับ
ส้วมห้อยขามันดีกว่าส้วมนั่งยองยังไงคะ
ครับก็จากการสำรวจนะฮะ ผู้สูงอายุของคนไทยเนี่ยนะตั้งแต่อายุ 70 ปีขึ้นไปเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องข้อเข่าเสื่อมถึง 70-80% นะฮะ อันนี้ การนั่งยองนานๆนะฮะหรือการนั่งพับเพียบต่างๆเนี่ยก็มีส่วนหนึ่งที่จะทำให้ เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเราจึงคิดว่าการ ใช้ส้วมที่นั่งราบเนี่ยก็มีส่วนจะช่วย ทำให้ข้อเข่าเสื่อม ช้าลงนะฮะ ครับ
แล้วบางคนก่อนหน้านี้ค่ะมันเคยมีลักษณะของ forward email ออกมา บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลักสรีระร่างกายมนุษย์ควรจะนั่งยองในการขับถ่ายมากกว่าการนั่งราบเพราะมันทำให้ระบบขับถ่ายทำงานดีกว่า อันนี้จริงไหมคะ
อาจจะไม่จริงนะฮะเพราะว่าการนั่งยองเนี่ยนะฮะ ก็เป็นพฤติกรรมของคนทั่วไปตั้งแต่ดั้งเดิมนะ ก็คือ อันนั้นอาจจะเป็นพฤติกรรมดั้งเดิมมาแต่หลังจาก ที่เรามีการพัฒนาส้วมมาเรื่อยๆเนี่ยนะฮะก็เปลี่ยนขึ้นมาเป็นส้วมนั่งราบนะซึ่งอันนี้เนี่ย ค่อนข้างจะสะดวกนะฮะโดยเฉพาะผู้สูงอายุหากนั่งยองนานๆแล้วก็เวลาลุกขึ้นเร็วๆเนี่ยนะฮะอาจจะทำให้หน้ามืดหรือทำให้เป็นโรควูบได้นะฮะนะครับ
อืมค่ะก็สรุปแล้วเนี่ยยังไงเนี่ยนั่งราบก็ดีกว่านั่งยองด้วยเหตุผลต่างๆอะนะคะทีนี้เรื่องโครงการพัฒนาค่ะให้แหล่งท่องเที่ยวต่างๆ
ครับ ฮะฮะ
เตรียมรับที่จะเข้าสู่ AEC มาเป็นส้วมนั่งราบมากขึ้นเนี่ยโครงการนี้เริ่มมาจากยังไงคะ
จริงๆกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขเรานะครับก็ได้มีการพัฒนาเรื่องส้วมมาตั้งแต่ปี 2548 นะจากการที่เราได้สำรวจ ส้วมนะปรากฏว่าส้วมในประเทศไทยที่ได้มาตรฐานเนี่ยมีจำนวนน้อยมากนะฮะก็มีการเริ่มพัฒนามาโดยตลอดนะฮะ จนกระทั่งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2556 นี้นะฮะคณะรัฐมนตรีก็ได้ผ่าน มติผ่านการพัฒนาส้วม ขั้นที่3นะฮะซึ่งจะมีผลการบังคับใช้นะฮะในช่วงนี้นะครับก็คือให้ ส้วมใน ส้วมสาธารณะและสถานที่ราชการนี่นะฮะจะต้องมีการพัฒนานะฮะให้มีส้วมนั่งราบอย่างน้อยหนึ่งที่นะฮะ
ค่ะ
และมีความสะอาดนะฮะมีความเพียงพอแล้วก็ความปลอดภัย ในสถานที่ราชการต่างๆนะฮะรวมทั้ง เรามีเป้าหมายว่าในปี 2556 ถึง 2559 นี้นะซึ่งเป็นช่วงระยะที่ 3 นี่นะให้ส้วมในครัวเรือนนะให้มีประชาชนปรับเปลี่ยนจากส้วมนั่งยองมาเป็นส้วมนั่งราบ ถึง 90% นะครับ
อืมค่ะ และตอนนี้ค่ะนอกจากเรามากันที่แรกมาเปิดโครงการนี้นะคะกับการรณรงค์ให้ทุกสถานที่ต่างๆมีส้วมนั่งราบอย่างน้อยหนึ่งที่เนี่ยที่ภูเก็ตที่แรกแล้ว
ครับ
จะมีการออกไปดำเนินการนโยบายนี้ไปยังพื้นที่อื่นๆยังไงบ้างคะ
ครับเนื่องจากเรา คิดว่าภูเก็ตเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญที่สุดของประเทศไทยนะฮะเพราะจากการ สำรวจจากของปีที่แล้วเนี่ยฮะมีประชาชนมา ท่องเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตถึง 10 ล้านคน ซึ่งคิดว่าเป็นจังหวัดที่มีนักท่องเที่ยวมากที่สุดจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยนะฮะก็คิดว่าเป็นสถานที่สำคัญยิ่งในปี 2558 นี้นะฮะประเทศไทยจะเข้าสู่ AEC นี่นะครับก็คิดว่าจะมีนักท่องเที่ยว มาเที่ยวมากขึ้นในประเทศไทยนะฮะเพราะฉะนั้นการพัฒนาส้วมเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ในการเป็นยุทธศาสตร์ส่วนหนึ่งที่จะทำให้การท่องเที่ยวของไทยดีขึ้นนะครับ เราเลือกมาที่จังหวัดภูเก็ตก่อนเนื่องจากจังหวัดภูเก็ตเนี่ยมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากแล้วก็เราก็ได้ประสานงานแล้วก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะแล้วก็ทางนายกเทศมนตรีหรือสมาคมท่องเที่ยวต่างๆแล้วก็สมาคมโรงแรมต่างๆทุกภาคส่วนนะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะ
ค่ะ
เราก็คิดว่าเรา มา อยากจะให้ภูเก็ตเป็นจังหวัดตัวอย่างของจังหวัดท่องเที่ยวอื่นๆด้วย
หลังจากนี้จะมีการออกพื้นที่ไปที่อื่นอีกไหมคะเพื่อไปมอบป้ายส้วมสะอาดปลอดภัยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับกรมอนามัยเราก็พยายามจะไปทุกจังหวัดนะพยายามไปทุกจังหวัดโดยเฉพาะจังหวัดท่องเที่ยวจะเป็นจังหวัดแรกๆที่เราจะรีบไป พัฒนาแล้วก็ไปมอบป้าย รับรองคุณภาพนะฮะก็คือรับรองคุณภาพของกรมอนามัยก็คือต้องสะอาดนะฮะแล้วก็
ค่ะ
มีจำนวนเพียงพอแล้วก็เป็นส้วมที่ปลอดภัย
โรงแรมภูเก็ตพันวาบีชรีสอร์ทเป็นอีกหนึ่งในสถานประกอบการที่ได้รับมอบตราสัญลักษณ์ Happy Toilet ส้วมสะอาดได้มาตรฐานเพียงพอ